เชียวแตกอีกแล้วนะครับโอ้โหใครที่ติดตามแสดงความยินดีด้วยนะหน้าไลฟ์ก็มาตัวเน้นตัวนอกกระแสบอกแล้วไงว่าแมนยูมีสิทธิ์โดนนะครับและมุดก่อนไปเลย3ช่วงตัวหรือ 3.5 บอกแล้วไงพี่ๆท่านใดที่ติดตามหน้าไลฟ์เมื่อวานนะครับบอกได้เลยว่าชุดนอกกระแสโครงการเราแตกอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบราก้าอาแจกอัตเตอร์ดัมปอโต้หรือว่าจะเป็นทางด้านศึกของบราซิลนะครับโอ้โหทั้งฟอร์ตาเลซ่า อินเตอร์นาซิอองนาวตัวเน้นหนักๆนะครับหรือจะเป็นทางด้านฟาแมงโก้โอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะเมื่อวานบอลนอกกระแสแต่อีกแล้วนะครับแล้วก็บอลในกระแสเนี่ยไม่หลุดกรอบเลยจริงๆนะครับเอาล่ะไม่พูดเยอะดีกว่าพี่ๆท่านใดที่ติดตามในไลฟ์แสดงความยินดีด้วยนะวันนี้ 4 โมงเย็นเราลุยกันแน่นอนนะครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้ในศึกของลาลีกาสเปนนะจะเป็นทางด้านบียาเรอันนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนนะอย่างลาสพัลมานะต้องบอกว่าคู่นี้นะครับถึงเวลาเจอกันเนี่ยจะต้องบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยจะมีผลแพ้ชนะตลอดนะครับแต่ต้องบอกว่าส่วนมากจะเป็นการผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับและถ้านับจากฟอร์มนะปัจจุบันนี้จริงๆเนี่ยเหมือนทางด้านนะครับลาสพัลมาเนี่ยยังเกาะบ๊วยท้ายตารางอยู่เลยนะครับต้องบอกว่าแข่งมาแล้ว7นัดเนี่ยยังหาคำว่าชนะไม่เจอเลยสักครั้งเดียวนะแล้ววันนี้ต้องมาเจอบียาเรอันที่ต้องบอกว่าเกมนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างไว้ใจได้เลยยิงทุกนัดนะครับถึงเกมในบ้านเนี่ยจะมีสะดุดอยู่บ้างแต่ผมมั่นใจนะครับว่าด้วยฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางด้านบียาเรอันเนี่ยที่แพ้ในบ้านเนี่ยเพียงนัดเดียวให้กับทางด้านบาร์เซโลนาเนี่ยดูเป็นเรื่องไม่แปลกนะครับเพราะว่าเจอทีมอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเซบีย่าเชลตาบีโก้มายองกาเอสปันยอนก็กดมาหมดแล้วนะครับวันนี้เจอทีมรองบ๊วยอย่าง ทีมไม่รองบ๊วยนะทีมบ๊วยอย่างรัฐพัดมาเลยเนี่ยนะครับกำแพงวันนี้เปิดมาเนี่ยส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยแรงนะเปิดมา1ช่วงตัวไหลขึ้นไปถึง1ปอแนะนำไปเลยครับ1ช่วงตัววันนี้ไหลมาแน่นอนคือ1ลูกลูกที่2เนี่ยไหลตามมาติดๆแน่นอนนะครับและก็อย่างที่บอกไปพี่ๆท่านใดไม่อยากพลาดนะปัดขวาตามมานะ4 โมงเย็นเราเจอกันในไลฟ์แน่นอนเอาล่ะวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ